สวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ วันนี้เราจะเข้าสู่บทที่ สาม เรื่องความปลอดภัยในการใช้สารเคมี ในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นหัวข้อพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้ ก่อนเริ่มทำงานในแลบเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และทำให้การทดลองมีความปลอดภัยที่สุดนะคะ ถัดไปองค์ประกอบพื้นฐานของความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการมี สี่ ส่วนแรก ได้แก่ หนึ่ง มีการกำหนดผู้รับผิดชอบห้องแลบอย่างชัดเจน สอง ต้องกำหนดแนวทางการทำงานในห้องแลบ สาม ต้องมีการระบุสารเคมีอันตรายทั้งหมดที่ใช้อยู่ในแลบ และ สี่ ต้องมีแนวทางควบคุมการใช้สารเคมีอันตราย โดยองค์ประกอบเหล่านี้ช่วยให้การจัดการความปลอดภัยเป็นระบบ และลดความเสี่ยงได้ดีค่ะ ถัดไปองค์ประกอบเพิ่มเติมคือ ห้า มีการตรวจสอบการใช้เครื่องป้องกันส่วนบุคคล หก ผู้ปฏิบัติงานต้องได้รับข้อมูลและอบรมความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด การปฏิบัติงานใดๆ ต้องผ่านการอนุญาตจากผู้ควบคุมห้อง แปด มีการตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ทั้งบุคลากรและสถานที่ทำงานปลอดภัยต่อเนื่องค่ะ ถัดไปวัตถุประสงค์สำคัญในการจัดทำมาตรการความปลอดภัย คือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานปลอดภัย สอง เพื่อเตรียมอุปกรณ์ความปลอดภัยที่เพียงพอ สาม เพื่อลดโอกาสสัมผัสสารเคมี ข้อ สี่ ลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ ห้า ป้องกันมลพิษจากของเสียอันตราย และ หก เพื่อให้เกิดการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ห้องแลบปลอดภัยทั้งต่อคนและสิ่งแวดล้อมค่ะ ถัดไปเครื่องหมายเตือนสารเคมีอันตรายเป็นเครื่องหมายสากลที่เข้าใจง่าย อาจใช้สีพื้นหรือข้อความที่แตกต่างกันได้บ้าง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากลที่ช่วยให้เรารู้ว่าสารนั้นมีอันตรายประเภทใด เช่น ไวไฟ มีพิษ หรือกัดกร่อน สัญลักษณ์เหล่านี้ช่วยให้เราตัดสินใจเลือกวิธีจัดเก็บ และวิธีใช้งานอย่างถูกต้องค่ะ ถัดไป เครื่องหมายเตือนสารเคมีอันตรายอาจต่างกันเล็กน้อยตามประเทศ แต่ความหมายหลักคือเหมือนกัน คือเตือนให้ระวัง และบอกลักษณะอันตราย เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานในห้องแลบค่ะ ถัดไปกลุ่มสารระเบิดได้ ถัดไป ป้ายสัญลักษณ์สารออกซิไดซ์และกลุ่มสารมีพิษ เป็นสัญลักษณ์สากลที่ใช้บอกลักษณะอันตรายของสาร เช่น มีพิษ หรือเป็นก๊าซอันตราย ซึ่งเครื่องหมายเหล่านี้ช่วยให้เราตระหนัก และเลือกการจัดเก็บ หรือใช้งานสารให้ถูกต้องและปลอดภัยได้ค่ะ ถัดไปภาพเกี่ยวกับป้ายสัญลักษณ์เตือนความปลอดภัยของกลุ่มสารเคมีแตกต่างกันนะคะ โดยที่สัญลักษณ์เหล่านี้อาจมีรูปแบบแตกต่างไปเล็กน้อย แต่มีความหมายเหมือนกัน คือเตือนให้รู้ว่าสารนี้อันตราย และเตือนให้ปฏิบัติตามข้อควรระวังอย่างเคร่งครัด ทุกครั้งที่ใช้งาน ถัดไปป้ายกำกับสารเคมี ดังแสดงดังสไลด์นี้เลยค่ะ โดยเลข สี่ พื้นสีแดงหมายถึง ระดับความรุนแรง เลข สาม ระดับความรุนแรงมาก เลข สอง ระดับความรุนแรงปานกลาง ส่วนเลข หนึ่ง คือน้อย และสุดท้ายเลข ศูนย์ หมายถึงระดับความรุนแรงน้อยมากนั่นเองค่ะ ถัดไปกล่าวถึง เอช เอ็ม ไอ เอส ย่อมาจาก Hazardous Materials Identification System ซึ่งเป็นระบบฉลากเตือนภัยสารเคมีที่ใช้ในสถานที่ทำงาน เพื่อสื่อสารข้อมูลเกี่ยวกับอันตรายของสารเคมีแก่พนักงาน ระบบนี้ใช้แถบสี ตัวเลข และตัวอักษร เพื่อระบุระดับอันตรายและประเภทของอันตรายแบ่งเป็น สาม ด้านคือ ด้านกายภาพ ด้านสุขภาพ และด้านสิ่งแวดล้อม โดยสีน้ำเงินจะแทนอันตรายต่อสุขภาพ สีแดงแทนความไวไฟ สีโอม แทนอันตรายทางกายภาพ และสีขาวแทนอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่ควรใช้ ถัดไปกล่าวถึงภาพตัวอย่างของสารเคมีที่บรรจุเก็บไว้ในขวดแก้วสีชา ถัดไปกล่าวถึงภาพป้ายที่ปรากฏบนขวดแก้วสีชา ถัดไปเป็นการทบทวนกิจกรรมจับคู่ภาพเครื่องหมายสารเคมี โดยให้นักศึกษาดูภาพสัญลักษณ์สารเคมี และจับคู่กับประเภทอันตรายที่ถูกต้อง เพื่อช่วยให้คุ้นเคยกับการสังเกตสัญลักษณ์ในสถานการณ์จริงค่ะ ถัดไปเป็นการทบทวนกิจกรรมจับคู่ภาพเครื่องหมายสารเคมีต่อนะคะ จากภาพนักศึกษาคิดว่าหมายถึงป้ายอะไรคะ ถัดไปตัวอักษรที่เห็นหมายถึงตัวเลือกคำตอบสารเคมีอันตรายเช่น ของเหลวไวไฟ วัตถุติดเชื้อ ก๊าซพิษ วัตถุออกซิไดซ์ เป็นต้น โดยให้นักศึกษาเลือกคำตอบที่เห็นเหล่านี้นำไปจับคู่ให้ตรงกับภาพจากสไลด์ก่อนหน้าอย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้เข้าใจอันตรายแต่ละประเภทอย่างชัดเจน โดยใช้เวลาประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาที ถัดไปป้ายกำกับสารเคมีตามระบบ HazChem นิยมใช้ในประเทศอังกฤษ เพื่อใช้ในการขนส่งสารเคมีอันตราย ซึ่งป้ายดังกล่าวเป็นข้อเสนอแนะในกรณีฉุกเฉิน เตือนให้ทราบถึงขนาดความรุนแรงของสารเคมีอันตรายนั้นๆ สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น การหก รั่วไหลของลาเคมี หรือกรณีการเกิดไฟไหม้ณบริเวณที่ทำการเก็บสารเคมี จำเป็นต้องจัดเตรียมถังดับเพลิง และอุปกรณ์สำหรับดูดซับสารเคมี และสารที่ใช้เพื่อทำลายฤทธิ์หรือปรับสภาพของสารเคมีที่เก็บหกหรือรั่วไหลไว้ให้พร้อม และถูกประคบนะคะ รวมถึงชุดป้องกัน และอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ ในบริเวณที่จัดเก็บสารเคมีต่างๆ เหล่านั้นเป็นต้น ถัดไปในรหัส HazChem ตัวเลข หนึ่งถึงสี่ บอกถึงวิธีการดับไฟที่เหมาะกับสารเคมีนั้นๆ ขณะที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษแสดงถึงระดับความรุนแรง เครื่องป้องกัน และวิธีการทำความสะอาด กรณีเกิดหกรั่วไหล ถัดไปแสดงความหมายของตัวเลขที่ใช้ในระบบ HazChem
หมายเลขหนึ่งหมายถึงให้ฉีดน้ำเป็นลำตรง หมายเลขสองหมายถึงให้ฉีดน้ำเป็นละอองคลุม ให้ใช้โฟมสำหรับดับไฟฉีด หมายเลขสามหมายถึงให้ใช้สารเคมี และหมายเลขสี่แทนให้ใช้สารเคมีสำหรับดับฉีด แทนการใช้น้ำถัดไป เราจะเรียนรู้ระเบียบพื้นฐานที่ต้องปฏิบัติ ตั้งแต่เข้าห้องแลบ การจัดเครื่องแก้ว การใช้อุปกรณ์และเทคนิคพื้นฐานเพื่อความปลอดภัยในการทดลองเคมี
ถัดไปจากนี้เราจะเข้าสู่หัวข้อหลัก ได้แก่ระเบียบการใช้ห้องปฏิบัติการ และความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการสิ่งแวดล้อม เครื่องแก้วพื้นฐาน และเทคนิคการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในห้องแลบ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักศึกษาต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะ ถัดไประเบียบการใช้ห้องปฏิบัติการเคมี มีดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง รักษาความสะอาดเรียบร้อยในห้องปฏิบัติการ เมื่อทำการทดลองเสร็จสิ้นแล้ว ให้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดโต๊ะให้สะอาด ถ้าทำสารเคมีหกบนโต๊ะหรือบนพื้น ให้ทำความสะอาดทันที สอง ก่อนใช้สารเคมีชนิดใดก็ตาม ให้อ่านฉลากชื่อสารให้แน่ใจเสียก่อน สาม ห้ามยกขวดหรือภาชนะใส่สารเคมีส่วนกลางไปใช้ที่โต๊ะ สี่ ไม่เติมสารเคมีมากเกินความจำเป็น ห้า สารเคมีที่ใช้ไม่หมด ไม่ควรใส่กลับลงในขวดเก็บสารอีก หก ไม่ใช้ปิเปตหรือหลอดหยดของนักเรียนเองดูดสารละลายจากขวดที่ต้องใช้ร่วมกันกับผู้อื่น หรือจากขวดที่มีหลอดหยดอยู่แล้ว เจ็ด ไม่ทิ้งก้านไม้ขีดไฟ กระดาษลิตมัส หรือของแข็งใดๆที่ไม่ละลายน้ำลงในอ่างล้างมือ แปด ห้ามเผาเครื่องแก้วชนิดเนื้อแก้วหนา เช่น กระบอกตวง บิวเรต หรือขวดใส่สารด้วยเปลวไฟจากตะเกียงโดยตรง เพราะอาจแตกได้ง่าย ส่วนถ้วยกระเบื้อง อาจเผาในเปลวไฟโดยตรงได้ แต่ไม่ควรเผาให้ร้อนเร็วเกินไป ถัดไป ข้อปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยมีดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง สวมเสื้อคลุมปฏิบัติการและแว่นนิรภัยตลอดเวลาที่อยู่ในห้องปฏิบัติการเคมี ผู้ที่สวมแว่นสายตาอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้แว่นนิรภัย อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลในห้องปฏิบัติการ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Personal Protective Equipment หรือย่อว่า พี พี อี นั่นเอง โดยอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลในห้องปฏิบัติการ ประกอบไปด้วยอุปกรณ์เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับลูกตา เครื่องป้องกันหน้า เสื้อ รองเท้า ถุงมือและหน้ากากกันสารพิษเป็นต้น การใช้อุปกรณ์เหล่านี้ควรใช้ควบคู่ไปกับการจัดการและมาตรการด้านความปลอดภัยอื่นๆในห้องปฏิบัติการ เนื่องจากไม่มีอุปกรณ์ใดที่สามารถป้องกันอันตรายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับลูกตา หรือเรียกว่า Eye Protection ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ประกอบไปด้วยแว่นตาประเภทต่างๆ ได้แก่ Glasses Goggles และ Eye Shield ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการใช้เพื่อป้องกันอันตรายในระดับที่แตกต่างกันออกไป อย่างไรก็ตาม ควรมีการทำความสะอาด และตรวจสอบอุปกรณ์เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งบางห้องปฏิบัติการกำหนดให้ผู้ปฏิบัติงานต้องใส่แว่นตาตลอดเวลา ยกเว้นหากมีการเทสารเคมี ต้องเปลี่ยนมาใช้ goggles ถัดไปห้ามเล่นและห้ามรับประทานอาหาร เครื่องดื่ม หรือสูบบุหรี่ในห้องปฏิบัติการเคมี ซึ่งรวมถึงการนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในห้องปฏิบัติการด้วย การปนเปื้อนของสารเคมีกับอาหารหรือเครื่องดื่ม สามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า หลังออกจากห้องปฏิบัติการ ควรจะล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ถัดไป สาม ห้ามทำการทดลองใดๆ นอกเหนือจากที่ได้มอบหมาย และ สี่ ห้ามทำการทดลองโดยไม่มีอาจารย์ควบคุม ถัดไปข้อที่ ห้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุในห้องแลบ นักศึกษาจะทำอย่างไรดีคะ อ่าใช่เลยค่ะ ต้องให้รายงานอาจารย์ผู้ควบคุมทราบทันที ห้ามหนีกลับบ้านนะคะ หก ห้ามชิมสารเคมีใดๆทั้งสิ้น เจ็ด เมื่อใช้ปิเปตดูดสารละลาย ห้ามใช้ปากดูด ถัดไป แปด สำหรับปฏิกิริยาที่สารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สพิษ กรดเข้มข้น หรือแอมโมเนีย ให้ทำการทดลองในตู้ดูดควันเสมอ ถัดไป เก้า ใช้เครื่องแก้วด้วยความระมัดระวัง เมื่อทำเครื่องแก้วแตก ต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อย และข้อ สิบ ห้ามทิ้งสารเคมีใดๆลงในถังขยะ สารเคมีที่ละลายในน้ำได้ ให้ละลายในน้ำแล้วเทลงอ่างน้ำทิ้ง สารที่ไม่ละลายน้ำให้เทรวมกันในภาชนะที่เตรียมไว้ให้ที่เคาน์เตอร์ ถ้าสงสัยให้ถามอาจารย์ผู้ควบคุม ถัดไปนอกจากนี้ควรเรียนรู้ตำแหน่งของอุปกรณ์ปฐมพยาบาล หรือป้องกันอันตรายเช่น เครื่องดับเพลิง น้ำพุสำหรับการล้างตา ตู้เก็บยาปฐมพยาบาล โทรศัพท์ สัญญาณเตือนภัย นอกจากนี้ยังต้องเรียนรู้วิธีการใช้อุปกรณ์อย่างถูกต้องด้วยค่ะ ถัดไป ข้อปฏิบัติในการดำเนินเพื่อความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ จากนี้จะเป็นตัวอย่างสถานการณ์ต่างๆ ให้นักศึกษาดูว่า พฤติกรรมใดถูกต้องหรือไม่ถูกต้องในห้องแลบค่ะ อยากให้นักศึกษาลองอ่านข้อความเหล่านี้พร้อมๆกันนะคะ โดยจะให้สัญญาณนะคะ พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม เริ่มอ่านได้เลยค่ะ
ถัดไปข้อ ห้า ในการปฏิบัติตนในการใช้ห้องปฏิบัติการ อยากให้นักศึกษาลองอ่านข้อความเหล่านี้พร้อมๆกันนะคะ พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม เริ่มอ่านได้เลยค่ะ ถัดไปข้อปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ โดยจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง Physical Hazard คืออันตรายทางกายภาพ ได้แก่การบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุที่มาจากเปลวไฟ การระเบิด ไฟฟ้าช็อต เป็นต้น
สอง. การสัมผัสสารเคมีภายนอก หรือ external chemical exposure ได้แก่การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับผิวหนังจากการสัมผัสสารเคมี ที่เกิดจากการกระทำหรือการหกเปื้อนบนโต๊ะปฏิบัติการหรือเครื่องมือ และ สาม. การสัมผัสสารการสัมผัสสารภายใน หรือ internal exposure เป็นอันตรายที่มีผลต่อสุขภาพ ในระยะยาว หลังจากการสัมผัสสารเคมีด้วยการสูดดมไอของตัวทำละลาย หรือการกลืนกินสารเคมี ถัดไปแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน โดยให้นักศึกษาฝึกเลือกภาพที่สอดคล้องกับสถานการณ์จริงในห้องปฏิบัติการ เพื่อประเมินความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ถูกต้อง และไม่ถูกต้องในห้องแลบอย่างถูกต้องและเหมาะสมที่สุดค่ะ ถัดไป พิจารณาว่าภาพการเก็บรักษาสารเคมี หรือจัดเก็บของในตู้เย็น ลองพิจารณาภาพสิคะว่า ภาพที่ หนึ่ง หรือภาพที่ สอง เป็นภาพที่เหมาะสมและถูกต้องที่สุดค่ะ ครูจะนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วให้นักศึกษาตอบพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง และ สาม ตอบเลยค่ะ ว้าว ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ
ถัดไปพิจารณาว่าภาพไหนเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง และภาพไหนไม่เหมาะสมค่ะ เช่นการแต่งกาย ลองพิจารณาภาพสิคะว่า ภาพที่ หนึ่ง หรือภาพที่ สอง เป็นภาพที่เหมาะสมและถูกต้องที่สุดค่ะ ครูจะนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วให้นักศึกษาตอบพร้อมกันนะคะ ถัดไปในสไลด์นี้เป็นภาพสถานการณ์การเลือกใช้ตู้ดูดควันสำหรับการวิเคราะห์สารที่เป็นกรดรุนแรงต่อสุขภาพมนุษย์ อยากทราบว่านักศึกษาควรทำในสถานที่ไหน ระหว่างภาพที่ หนึ่ง หรือภาพที่ สอง จะเหมาะสมที่สุดค่ะ ลองคิดในใจดู หนึ่ง นาที อ้าว ได้คำตอบแล้วนะคะ ครูจะนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วให้นักศึกษาตอบพร้อมกันนะคะ อ่า หนึ่ง สอง และ สาม ตอบเลยค่ะ ว้าว ถูกตั้งเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ
ถัดไปภาพที่นักศึกษาเห็นนี่คือภาพอะไรนะ ลองหาคำตอบและคิดในใจประมาณ ห้า นาทีนะคะอ่าได้คำตอบแล้วนะคะ ครูจะนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วให้นักศึกษาตอบพร้อมกันนะคะอ่าหนึ่ง สอง และ สาม ตอบเลยค่ะ ว้าว ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ ถัดไปภาพเครื่องหมายเตือนสารเคมีอันตรายนะคะ จากภาพคือป้ายอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกหมายถึงอะไรนะคะ ถัดไปท้ายสุดเป็นเอกสารอ้างอิงจากหน่วยงานด้านสารเคมีและความปลอดภัย เป็นรายการเอกสารอ้างอิงจากกรมควบคุมมลพิษ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และตำราทางเคมี ซึ่งเป็นข้อมูลหลักที่ใช้ประกอบเนื้อหาของบทเรียนนี้ค่ะ นักศึกษาสามารถนำไปศึกษาเพิ่มเติมได้ตามต้องการเลยค่ะ ถัดไปขอให้นักศึกษานำความรู้ทั้งหมดไปใช้จริงในห้องแลบทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของตนเองและเพื่อนร่วมงานค่ะ ไม่ทราบว่าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนไหมคะ หากไม่มีจะขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป ขอบคุณค่ะ